นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมทำไมพระฤๅษีถึงจะต้องห่มหนังเสือด้วย สวัสดีค่ะวิจัย Channel Point of View ค่ะ เวลาพูดถึงนิทานไทยวรรณคดีไทยเนี่ยนะคะ แทบทุกเรื่องเนี่ยก็จะต้องมีตัวละครหนึ่งปรากฏขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นตัวช่วยที่แบบดีมากๆให้กับพระเอกนางเอกประจำเลยนะคะ เดี๋ยวก็ให้อาวุธ เดี๋ยวก็สอน เดี๋ยวก็ให้ที่พัก เดี๋ยวช่วยเหลือนู่นนี่นั่น และเครื่องแต่งกายของตัวละครเนี้ก็บอกเลยว่าโดดเด่นมากๆค่ะ ตัวละครนี้ก็คือพระฤๅษีนั่นเองนะคะ ซึ่งจะต้องแบบห่มหนังเสือไว้หนวดไว้เคราสีขาวเป็นผ้าจำเลยใช่ไหมว่าแต่ทุกคนอยากรู้กันไหมทำไมพระฤๅษีเนี่ยถึงจะต้องห่มหนังเสือด้วยแต่งตัวแบบอื่นไม่ได้หรอ วันนี้วิวก็เลยพยายามเก็บรวบรวมข้อมูลมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
แม่เสือสาวในตาสวย
ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามกันนะคะ ว่าทำไมพระฤๅษีถึงจะต้องห่มหนังเสือเนี่ยเราต้องมาตอบให้ได้ก่อนค่ะว่าพระฤๅษีเนี่ยคือใครกันแน่นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงพระฤๅษีเราจะมีภาพจำในหัวค่อนข้างจะเป๊ะแหละ แล้วเราก็จะมีคำศัพท์อีกประมาณ 3-4 คำที่เราสามารถใช้แทนคำว่าพระฤๅษีได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นโยคีนักพรตหรือว่าถ้าไปดูในพุทธประวัติเราอาจจะเจอคำว่าชฎิลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไปดูที่อินเดียเนี่ยแต่ละคำเหล่านี้มันแปลไม่เหมือนกันเลยนะมันไม่สามารถใช้แทนกันได้ 100% นะคะ อย่างคำว่าโยคีเนี่ยเขาก็จะหมายถึงคนที่ศึกษาหรือว่าสำเร็จโยคะธรรม ซึ่งต้องเป็นพวกแบบสายทรมานตัวเองอยู่ในป่า ส่วนนักพรตเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ปฏิบัติโหดๆถือศีลโหดๆเพื่อให้มีบารมีมากที่สุด จะต้องหาตัวยากๆจะแบบว่าโอ้เรียกได้ว่ามีฤทธิ์ว่าอย่างนั้นเถอะ และชฎิลเนี่ยก็จะหมายถึงพวกนักพรตที่แบบเกล้าผมแล้วก็ไว้หนวดไว้เคราห่มผ้ารุ่มร่าม ไม่สนใจเรื่องการแบบรักสวยรักงามอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคำว่าฤๅษีหรือคำว่าฤๅษีเนี่ยคำนี้เป็นคำเก่าแก่มากนะคะ เจอตั้งแต่สมัยในคัมภีร์พระเวทเล่มแบบว่าฤคเวทที่เก่าที่สุดเลยนะประมาณ 4,000 ปีมาแล้วนะคะคำนี้มีความหมายว่าผู้เห็นค่ะ คือตามฤคเวทเนี่ยเขาจะบอกว่าฤๅษีเนี่ยคือคนที่คอยถ่ายทอดพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยให้แก่มนุษย์เป็นลักษณะของแบบบทสวดนะคะ ดังนั้นเวลาที่บอกว่าเป็นผู้เห็นเนี่ยไม่ได้แปลว่าเห็นจากตามนุษย์ทั่วไปนะ แต่เป็นการเห็นผ่านฌานที่ได้จากการปฏิบัตินะ เห็นทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตเรียกได้ว่าหลักๆของพระฤๅษีเลยนะคือคนที่สามารถรับรู้การมีอยู่ของพระเจ้านั่นเองค่ะ ดังนั้นต้องบอกว่าฤๅษีเนี่ยเดิมไม่ใช่แค่แบบตัวประกอบที่อยู่ตามป่าตามเขานะ แต่ว่าตามศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูเนี่ยนะจะมีบทบาทสำคัญมากๆสุดๆเลยนะคะ ดังนั้นถ้าแบบมีการจัดอันดับเกิดขึ้นเนี่ยฤๅษีก็คือน่าจะอยู่แบบแรงสูงสุดเลยนะคะแล้วค่อยรองลงมาเป็นนักพรตเป็นโยคีอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องของฤๅษีเนี่ยก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆในศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ เพราะว่านี่เป็นศาสนาที่เก่ามาก อย่างที่บอกคือ 4,000 ปีนะคะ แล้วฤๅษีนี่คือปรากฏตั้งแต่แบบแรกๆเลย ดังนั้นตลอดระยะเวลา 4,000 ปีเนี่ยความหมายของฤๅษีหรือว่าการจัดแบ่งประเภทฤๅษีเนี่ยก็จะมีการพัฒนามีการเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ ในบางยุคก็จะมีการจัดลำดับฤๅษีให้เป็นแบบ7วรรณะนี่นะฤๅษีอันนี้แรงสูงสุดไล่ลงมาอะไรยังไง บางช่วงก็จะบอกว่าสัปตะฤๅษีคือดาว7ดวงที่อยู่บนท้องฟ้า บางจังหวะก็จะบอกว่าฤๅษีเนี่ยมีฤๅษีเด่นๆองค์นั้นองค์นี้ องค์นี้เป็นลูกศิษย์ของพระนารายณ์องค์นี้เป็นนู่นเป็นนี่หรือในบางช่วงก็คือมีการแบ่งประเภทพระฤๅษีเป็นแบบ15ประเภทเลยซึ่งเราไม่คุยกันที่นี่แน่ๆเพราะว่ามันเยอะมากแล้วรายละเอียดปลีกย่อยมันแบบจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บ ยบเต็มไปหมดนะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสที่เครื่องแต่งกายของฤๅษีเป็นหลักเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไปดูในอินเดียเราจะเห็นเลยว่าอ้าวฤๅษีก็ไม่ได้จำเป็นต้องนุ่งหนังเสือนี่นาเพราะว่าฤๅษีของอินเดียแต่งตัวหลากหลายมากนะคะทุกคน บางส่วนเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างในพวกหนังอินเดียทั้งหลายที่เล่าถึงเทพเจ้าก็จะเห็นว่านุ่งผ้าสีหมากสุกนุ่งผ้าสีเหลือง สีเลือดหมูเข้มก็มีหรือว่าที่ไม่ใส่อะไรเลยก็มีเหมือนกันนะคะ หรือทั้งทีถ้าเราไปดูพวกประติมากรรมอะไรในอินเดียเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นนี่ว่าเขาใส่หนังเสือ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีลายอะไรที่เขาสลักไว้ เราก็เลยไม่รู้ว่าฤๅษีที่อินเดียเนี่ยใส่หนังเสือหรือเปล่า แต่ว่าส่วนใหญ่ตามภาพจำเราที่เราเห็นในสื่อในอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ใส่หนังเสือหรือเปล่านะ ทีเนี้ยคำถามก็คือแล้วทำไมฤๅษีของไทยเราเนี่ยถึงห่มหนังเสือล่ะเป็นภาพจำไปเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็มีบางเวอร์ชั่นของฤๅษีแบบไทยบ้างแหละที่ไม่ได้ห่มหนังเสือยกตัวอย่างเช่น ตอนที่พระรามออกบวชซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าบวชเป็นพระฤๅษีหรือเปล่าอาจจะมีความแบบบวชเป็นโยคีนิดๆเนี่ยในรามเกียรติ์ก็จะเขียนว่าห่มคากรอง ไม่ใช่แบบว่าห่มหนังเสือนะคะคำว่าคากรองคือหญ้าคาเนี่ยเอามากรอง เอามาถักเป็นเสื้อผ้านะคะ หรือถ้าเราไปดูแบบรูปฤๅษีดัดตนที่วัดโพธิ์เราก็จะเห็นว่าอ้าวฤๅษีดัดตนก็ไม่ได้นุ่งหนังเสืออะไรนะ แต่ถ้าเราพูดถึงภาพจำของฤๅษีไทยเนี่ยนะคะ ส่วนมากก็ห่มหนังเสือกันทั้งนั้นแหละค่ะ ซึ่งต้องขอโทษไว้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับใครที่เข้าคลิปนี้มาแล้วตั้งใจว่าฉันอยากได้คำตอบแน่ๆว่าทำไมฤๅษีห่มหนังเสือ วันนี้วิวไม่มีคำตอบให้ทุกคนอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวิวมีข้อสันนิษฐานมาให้ทุกคนแล้วเดี๋ยวลองฟังกันดูแล้วกันว่าข้อสันนิษฐานไหนที่ฟังแล้วแบบเอ๊ะ อันเนี้ยดูเป็นไปได้นะคะ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าข้อสันนิษฐานต่างๆเนี่ยวิวเอามาจากไหนก็อ้างอิงของวิวอยู่ด้านล่างเช่นเคยค่ะ สามารถไปอ่านเพิ่มกันได้นะคะ ข้อสันนิษฐานแรกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสาเหตุที่พระฤๅษีจะต้องห่มหนังเสือก็เพราะชีวิตของพระฤๅษีถามว่าอยู่ที่ไหน อยู่ตามป่าอยู่ตามเขาซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยมันเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ที่น่ากลัวทั้งหลาย แปลว่าพระฤๅษีก็ต้องมีความแบบเอาตัวรอดนึกสภาพอยู่ในอาสมกลางป่าคนเดียว จะไปแบบว่านุ่งห่มอะไรชิวๆมันก็ไม่ได้ไงก็ต้องห่มหนังเสือนะคะ เพื่อข่มขวัญสัตว์ร้ายทั้งหลายค่ะ พอมาเห็นว่าแบบอุ้ยห่มหนังเสืออยู่ขนาดเสือยังข้าวมาห่มได้เลย ฉันจะรอดไหมนะคะ ก็จะทำให้พระฤๅษีเนี่ยปลอดภัยจากสัตว์ทั้งหลาย หรือถ้าเอาเป็นแบบว่าวิทยาศาสตร์หน่อยๆ ก็อาจจะแบบว่าได้กลิ่นสาบเสืออะไรอย่างเงี้ยจากหนังเสือของพระฤๅษีสัตว์ร้ายก็จะไม่มายุ่งนั่นเองค่ะ ส่วนเหตุผลที่ 2 ที่มีคนสันนิษฐานเอาไว้นะคะ ว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พระฤๅษีห่มหนังเสือเนี่ยอันนี้จะเกี่ยวกับตำนานแบบตำนานจริงจังเลยก็คือตำนานของพระศิวะหรือว่าพระอิศวรนั่นเองค่ะ คือถึงปกติเราจะคุ้นเคยกับพระศิวะหรือพระอิศวรในฐานะเทพเจ้าที่แบบยิ่งใหญ่มากๆนะคะ แต่ว่าพระศิวะเนี่ยก็มีความเป็นโยคีอยู่ในตัวเองด้วยนะ จากประวัติพระศิวะอะไรต่างๆ ที่เราได้อ่านเราก็จะเห็นว่าพระศิวะจะมีความแต่งตัวเป็นนักบวชแล้วก็ชอบไปนั่งสมาธิอยู่ในป่าช้าหรืออะไรเอาขี้เถ้าทาตัวก็คือมีความเป็นฤๅษีอยู่ในตัวเองเนี่ยระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้ภาพจำของพระศิวะที่เราคุ้นเคยที่สุดเลยก็น่าจะเป็นว่าพระศิวะเนี่ยห่มหนังเสือแล้วก็ มีงูเนี่ยห้อยคออยู่มีพระจันทร์ปักผมใช่ไหมทีนี้คำถามก็คือแล้วทำไมพระศิวะจะต้องห่มหนังเสือด้วยอันนี้ก็มีตำนานเล่าเลยนะคะบอกว่าพระศิวะเนี่ยเป็นเทพที่รูปงามมากๆนะคะแล้วก็ไปนั่งสมาธิอะไรอยู่ในป่านี่แหละแล้วทุกๆวันเนี่ยพระศิวะก็จะต้องเดินออกมาจากป่านะคะผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านนึงค่ะซึ่งหมู่บ้านนี้เนี่ยนะตามตำนานเขาบอกว่ามีนักบวชอยู่ค่ะบางตำนานบอกว่ามีนักบวชคนเดียวบางตำนานบอกว่ามีนักบวชหลายคนนะแต่ว่ามีผู้หญิงอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลยคืออาจจะแบบมีเมียหลายคนหรือว่ามีนักบวชหลายคนก็มีเมียเป็นแก๊งแม่บ้านอยู่นะคะซึ่งด้วยความหน้าตาดีของพระศิวะนะคะเดินผ่านมาทุกวันถามว่าแม่บ้านจะเหล่ไหมแม่บ้านทุกคนก็แบบโอ้ผู้ชายคนนี้มาอีกแล้วหล่อมากเดินผ่านทุกวันเลยก็คือใจย้วยใจระทวยกันไปเลยนะคะแน่นอนว่านักบวชที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นน่ะก็ไม่ happy ที่เมียตัวเองไปกรี๊ดชายอื่นค่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าพระศิวะนี่เป็นใครมาจากไหนนะก็เลยคิดว่าไม่ได้การแล้วฉันจะต้องสั่งสอนไอ้ผู้ชายคนนี้หน่อยก็เลยจัดการขุดหลุมเอาไว้นะคะในบริเวณที่พระศิวะเนี่ยจะต้องเดินผ่านทุกวันแล้วก็ไม่ได้ขุดหลุมเปล่าๆแต่ว่าเอาเสือร้ายเนี่ยใส่ลงไปในหลุมด้วยค่ะและแน่นอนนะคะพอถึงเวลาที่พระศิวะจะต้องเดินผ่านมาเหมือนปกติทุกวันเนี่ยพระศิวะก็ตกลงไปในหลุมค่ะแต่ด้วย skill พระเอกและด้วย skill ความเทพนะคะตกลงไปก็ไม่ได้แปลว่าถูกเสือขย้ำไงพระศิวะก็บอกว่าฉันจะต้องแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ไอ้พวกนี้เห็นหน่อยแล้วก็เลยจัดการฆ่าเสือนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าฆ่าด้วยมือเปล่าหรือเปล่านะแต่ว่าฆ่าเสือแล้วก็ถลกหนังเสือตัวนั้นเนี่ยเอามาห่มเป็นเสื้อผ้าของตัวเองเสร็จแล้วก็ขึ้นมาจากหลุมเลยค่ะซึ่งก็ทำให้นักบวชเนี่ยแบบช็อกไปเลยประมาณว่าโอ้โหขนาดเสือยังฆ่าได้เลยนะคะและจากตำนานนี้เนี่ยแหละค่ะก็คือสาเหตุที่ทำให้เราจะคุ้นเคยกับภาพของพระศิวะที่ห่มหนังเสือนะคะแล้วบางทีก็เอามาปูรองนั่งด้วยก็คือเพื่อข่มขวัญนักบวชแก๊งนี้นี่แหละค่ะแต่ใดๆก็ตามนะคะถ้าเรากลับมาที่เรื่องของฤๅษีห่มหนังเสือของเราต่อเนี่ยก็อย่างที่วิวเคยเล่าแหละว่าเวลาที่ไทยเรารับคติความเชื่อจากพราหมณ์ฮินดูหรือว่าจากอินเดียเนี่ยมันไม่ได้รับเข้ามาแบบมีคนหยิบหนังสือมาให้แล้วบอกว่าไปศึกษาความเชื่อนี้นะคะแต่ว่าไทยเราเนี่ยรับความเชื่อมาเป็นระลอกระลอกหลายระลอกมากค่ะค่อยๆแพร่เข้ามาบางทีก็แบบเหมือนได้ฟังมาจากพวกนักเดินเรือฟังเรื่องนี้มานิดฟังเรื่องนี้มาหน่อยมีภาพจำอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เหมือนกับเรื่องรามเกียรติ์ค่ะที่มันจะไม่เหมือนรามายณะเพราะว่าฟังมาจากเวอร์ชันนั้นเวอร์ชันนี้เอามาผสมรวมกันนะคะก็มีคนสันนิษฐานว่าเรื่องราวของพระศิวะที่มีความเป็นแบบนักบวชมีความเป็นโยคีมีความเป็นฤๅษีในตัวเนี่ยก็น่าจะเข้ามาที่ไทยด้วยแล้วคนไทยก็น่าจะฟังมาแล้วก็แบบอ๋อถ้าเป็นฤๅษีก็ต้องห่มหนังเสืออย่างนี้ใช่ไหมก็เลยกลายเป็นภาพจำว่าฤๅษีเนี่ยต้องห่มหนังเสือแล้วมันก็แบบไปยาวเลยนะคะกลายเป็นว่าฤๅษีทุกองค์เนี่ยห่มหนังเสือไปหมดค่ะส่วนเหตุผลสุดท้ายเนี่ยนะคะที่มีคนสันนิษฐานไว้แล้ววิวเจอเนี่ยอันนี้ง่ายๆเลยค่ะทุกคนไม่ได้มีตำนานไม่ได้มีอะไรนะเขาบอกว่าในไทยเนี่ยมีนักบวชหลายศาสนามีพระด้วยใช่ไหมแล้วก็มีชีปะขาวที่เป็นแบบคนนุ่งขาวห่มขาวนะคะทีเนี้ยพอจะบอกว่ามีนักบวชอีกหนึ่งศาสนาเป็นฤๅษีเข้ามาเนี่ยสมมุติว่าให้แต่งตัวคล้ายๆกันแต่งชุดขาวเหมือนกันก็จะงงว่าอ่ะอันนี้พราหมณ์อันนี้ชีปะขาวหรือว่าอันนี้ฤๅษีกันแน่สมมุติให้แต่งสี ส้มๆเหมือนกับในอินเดียก็จะงงว่าอันนี้พระหรืออันนี้ฤๅษีกันแน่ก็เลยบอกว่าเอาให้ชัดๆไปเลยฤๅษีไหนๆก็อยู่ป่าอยู่แล้วก็นุ่งห่มหนังสัตว์ไปเลยแล้วกันซึ่งถ้าจะเอาหนังสัตว์ให้มันชัดเนี่ยหนังสัตว์ลายอื่นในไทยมันอาจจะไม่ชัดคือไทยไม่ได้มีแบบม้าลายยีราฟอะไรอย่างนี้นึกออกปะดังนั้นในยุคสมัยนั้นเนี่ยหนังสัตว์ที่สีชัดที่สุดก็คือเสือโคร่งนั่นแหละดังนั้นให้ฤๅษีห่มหนังเสือไปจะได้แยกออกว่าอันนี้ฤๅษีอันนี้ชีปะขาวอันนี้พราหมณ์อันนี้พระนะนี่แหละค่ะก็คือข้อสันนิษฐานสุดท้ายนะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าข้อสันนิษฐานไหนเนี่ยคือข้อสันนิษฐานที่ถูกต้องกันแน่หรือมันอาจจะมีข้อสันนิษฐานอื่นๆที่วิวไม่รู้อีกก็ได้นะเพราะว่าเท่าที่ค้นข้อมูลมาก็ได้ประมาณนี้แหละว่าแต่ทุกคนฟังแล้วคิดว่าข้อสันนิษฐานไหน make sense ที่สุดคะหรือว่ามีข้อสันนิษฐานอื่นอีกก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอโทษจริงๆที่ไม่มีคำตอบให้อะทุกคนแต่ว่ามันเกิดจากความอยากรู้ของวิวจริงๆที่แบบวันๆหนึ่งก็นั่งอ่านนิทานไทยอยู่แล้วก็เอ๊ะขึ้นมาว่าทำไมฤๅษีต้องห่มหนังเสือด้วยล่ะแล้วก็เลยไปพยายามค้นหาคำตอบแล้วรู้สึกว่ามันสนุกดีก็เลยอยากจะเอามาแชร์กับทุกคนนะคะแต่ใดๆก็ตามวิวคิดว่าต่อให้เราไม่ได้คำตอบเป๊ะๆเนี่ยก็เหมือนอีกหลายๆคลิปที่วิวพูดแหละสิ่งที่สนุกมันไม่ใช่คำตอบทุกคนแต่สิ่งที่สนุกมันคือกระบวนการหรือว่าข้อมูลระหว่างทางกว่าที่เราจะได้คำตอบมานั่นเองค่ะก็เป็นว่าหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ